ทำไมโรงงานชอบเอาของเหมือนกันมาทำให้ลูกค้าขายเหมือนกัน มันก็มีทั้งจริงและไม่จริงนะครับ เราไม่พูดถึงที่อื่นเราพูดถึงที่นี่ก่อน โรงงานพี่ครับมีสินค้าที่พร้อมสร้างแบรนด์เราก็จะมีที่เป็น standard ก็คืออย่างคอลลาเจนก็จะเป็น standard ก็จะเป็น pure ถ้าลูกค้าอยากจะขาย pure ก็เอาไปขาย pure ครับผมไม่ได้ขัดลูกค้าแต่ส่วนใหญ่ผมแนะนำว่าเติมนี่เข้าไปหน่อยเติมนี่เข้าไปหน่อยเป็นกิมมิกนะครับแต่ถ้าลูกค้าปรึกษาแล้วว่าตลาดไหนที่มันแน่นอนที่สุดถ้าเป็นคอลลาเจน pure ก็แน่นอนที่สุดครับถ้าเป็นปรุงแต่งรสมันก็จะมาไปไปไม่ต้องพักเพราะมันเป็นสินค้ากระแสครับแต่คอลลาเจน pure มันจะเป็นสินค้าเพื่อสุขภาพครับมันเป็นสินค้าที่มันจะคงอยู่ มันขึ้นอยู่ว่าคุณถามผมมายังไงครับคุณถามผมมาแบบไหนผมก็จะตอบออกไปแบบนั้นครับผมก็จะชี้ทางไปแบบนั้นตามประสบการณ์ที่ผมมีมาประสบการณ์ในการขายในการปั้นแบรนด์ให้กับลูกค้าในการสร้างความรวยให้กับลูกค้านะครับสินค้าหลาย ๆ ตัวที่ผมผลิตออกมาลูกค้าหลาย ๆ คนก็รวยเยอะนะครับมาจากเงินหมื่นทั้งนั้นแหละแล้วก็มารวยที่นี่เนี่ยแหละแล้วก็ไปที่อื่นก็มีนะครับก็มันเป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ถ้าจะบอกว่าทำไมเราเอาของเหมือนกันมันไม่จริงครับคือมันอยู่ที่ลูกค้าคนนั้นต้องการอะไรมากกว่าครับอย่างของเราเนี่ยจริง ๆ แล้วเราจะแนะนำเสมอว่าลูกค้าอยากแตกต่างไหมอยากแตกต่างจากคนอื่นไหม ก็ขึ้นอยู่ว่าลูกค้าเขามีโน้ตฮาวมาหรือเปล่าครับเขามีเป้าหมายมาอยู่แล้วมีตลาดมาอยู่แล้ว เราก็จะไม่ไปขัดอะไรลูกค้าครับส่วนใหญ่สินค้าที่ทำออกมานะครับมันจะเป็นความต้องการของลูกค้าส่วนใหญ่อย่างเช่นเจ้าหนึ่งมาทำ MCT อย่างเงี้ย MCT ใส่ถุงก็เข้ามาแล้วก็บอกว่าอยากแตกต่างจากคนอื่นอะไรเงี้ยอยากให้ช่วยเรื่องผิวเราก็ใส่คอลลาเจนเข้าไปแต่ใส่คอลลาเจนธรรมดาไม่ได้เพราะมันใส่เข้าไปแล้วมันเสียรสชาติมันเสีย texture นะครับมันก็เลยต้องใส่เป็น dipeptide อะไรอย่างเงี้ยอย่างลูกค้าอีกเจ้าหนึ่งที่มาทำก็อยากใส่วิตามินเข้าไปเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ใส่ให้อย่างเงี้ยเต็มเลยครับใส่ตัวโพรไบโอติกด้วยใส่คอลลาเจนด้วยใส่วิตามินบานเบอร์เลยครับมันเป็นความต้องการลูกค้าว่าลูกค้าอยากแตกต่างแล้วก็อยากแตกต่างขนาดไหนเราก็จะถามก่อนนะครับอยากแตกต่างมากๆเลยเราก็จะจัดให้มากหน่อยตามความต้องการนะครับ packaging มันเหมือนกันอยู่แล้วในโลกนี้มันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างไม่กล่องก็ซองไม่ซองก็กระป๋องครับไม่มีมากกว่านี้หรอกครับในโลกนี้ขายของมันต้องเหมือนกันอยู่แล้วล่ะยาสีฟันก็ต้องใส่หลอดถ้าเป็นน้ำมันก็ต้องใส่ขวดใช่ไหมกาแฟก็ใส่ซองใส่ขวดคำถามนี้ทำไมถึงว่าของมันเหมือนกันคือ packaging เหมือนกันอันนี้ผมว่ามันก็ต้องไม่แตกต่างกันละครับในโลกนี้ทุกที่มันก็ต้องใช้ packaging อยู่ไม่กี่อย่างครับแต่ถ้าความแตกต่างคือสารสกัดข้างในอ่ะที่มันอยู่ในผลิตภัณฑ์ของคุณอ่ะมันขึ้นอยู่กับคุณเองครับว่าคุณจะเอาอะไรแต่ถ้าคุณเป็นศูนย์มาเราแนะนำให้ทำแล้วคุณจะเอาหรือไม่เอาอันนี้ก็แล้วแต่คุณครับเราบอกได้ตามที่ประสบการณ์ของเราที่ทำมาให้กับลูกค้าทั้งหมดนะครับเราต้องลองเข้ามาคุยกันดูครับคุณอย่าเพิ่งตัดสินไปว่ามันเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยคุณต้องดูก่อนว่าตลาดเขาเอาอะไรครับถ้าตลาดเขาเอาอย่างเงี้ยคุณทำไปเถอะครับเหมือนกับเขาคุณก็ไปแชร์ตลาดเขาได้ครับแล้วคุณจะมาแปลกคุณอาจจะต้องเริ่มทำการตลาดใหม่ทำให้คนเข้าใจความแปลกใหม่ของคุณว่าสินค้าตัวนี้มันแปลกใหม่กว่าคนจะเข้าใจคุณนะครับคนอื่นเขาขายของเขารวยกันไปแล้วแต่ว่าคุณอาจจะตามเขาที่หลังอะไรเงี้ยซึ่งมันอยู่ที่การตลาดอีกต่างหากมันมีปัจจัยหลายอย่างมากที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จธุรกิจเอาจริงๆนะสำหรับผมเองนะสินค้าเนี่ยมันเป็นรองการตลาดคุณนะตัวหลักเลยที่จะทำให้คุณสำเร็จมันไม่ใช่สินค้าครับคนที่เป็นนักการตลาดเก่งๆพูดเก่งๆคิดเก่งๆขยันพูดขยันคิดขยันทำมันขายอะไรก็ได้ครับหยิบอะไรมาขายมันก็รวยหมดอ่ะอันนี้มันอยู่ที่ตัวคุณแล้วอ่ะ